ค่ะกับสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุภารวยเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้แอดกับมาคำมามืดเนาะค่ะเนาะมาตามหม้อกระโปให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะมามาย้ำความเชื่อมั่นให้พี่น้องเนาะค่ะว่าเลขที่เฮาขอไปต้องงวดนั้น มันสีมาบอเนาะค่ะเฮาก็มาย้ำในมือนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิมาย้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮาสิได้เลขตัวเดิมบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปหาพ่อหมอหม้อกระโปะพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เฮาสิมาย่ำโตเด็ดโตดีจากพ่อหมอสมพรหม้อกระโปนะคะ พี่น้องว่างวดที่แล้วแอดได้เสี่ยงไว้ตัวใดแน่ แล้วโค้งสุดท้ายสิเป็นตัวเก่าบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็มารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดที่แล้ว เลขที่เสี่ยง
ต่องวดครับ
ต่องวด
ครับ
ต่องวดนี่ก็ทางทีมงานเนาะค่ะทางทีมงานทั้งเมื่อทุกช่องนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าทางทีมงานแอดนี่ก็สิมีอาจารย์ผู้หนึ่งก็คือบุญพระโชคนะคะ ซึ่งพระซึ่งอาจารย์คนนี้ก็คือว่า เพิ่นสิซอยสร้างวัดสร้างว่าตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์บุญพาโชคนะคะเลขที่แอดเสียงไว้คือสี่สองหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะบัดนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะคะพี่น้องกับที่เราเห็นกัน แล้วตัวไม้นี่คือคอของพ่อหมอ สมพรค่ะว่า มันสิอยู่ตัวเก่าบ่นี่เด้อค่ะ มีหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสี่สองหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งตัวที่บ่ติ่งเลยเนาะค่ะเฮามาเบิ่งกันงวดนี้ว่าสิอยู่ตัวเก่าบ่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
อืมคือกันสวย
ค่ะ ซึ่งมื้อนี้นะคะ ผู้ที่สิเสี่ยงทายหม้อกระโปก็คือเป็นทางช่องสุภารวย
สุภารวยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 คือว่าเฮาสิเอาคนของเฮาเป็นคนขึ้นหม้อกระโปว่าสิย้ำเลขให้พี่น้องป้องไปเบิ่งว่าสิอยู่ตัวเก่าบ่เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเด้อค่ะ พี่น้องคะค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
โอ้ก็ไหลเร็วเท่าไหร่
อ่ะไล่แล้วติพ่อ
นี่หนู
ไล่ไล่แล้วติพ่อหมอ ค่ะ
คือเตือนไว้เห็นล่ะ
อ่ะ
ตามว่าผู้ถามมาทางนี้
อ่ะค่ะเดี๋ยวเด้อให้ให้คุณแม่คะคุณแม่ แม่ครู่ค่ะ แม่ครู่มาถามให้ทางแอดมินเด้อค่ะ เพราะว่า
จ้า ใจเย็นด้วยจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ที่ไปเลย
อืม
ไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งไปเด้อ
หมูหูจัก
ขึ้นจ้าเลยสร้างเรา
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นพิธีการก่อนเฮาสิเสี่ยงทายหม้อกระปูเนาะคะก็สิมีขันห้าพี่น้องค่ะ แล้วก็ข้าวสาร แล้วก็ค่าค่ายสิบสองบาท แล้วก็สิมีเหล็กไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้เฮาก็สิเข้าสู่พิธีการให้พ่อหมอเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะโกน
มื้อนี้สิบสามคำเนาะมื้อสิบสี่
เออเออเออเอามีมนต์หยุด
เออเออ มันโกนมันโกน
มาพี่
มันโกนปูมันโกน
อวยมาพี่อวยมาพี่
นิมนต์นิมนต์
อ่ะอวยมาอวยมา
นิมนต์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 
อวยมา อวยมาอวยมาเอา
ถามมัน
เดินเลย
ถามมันหนึ่งปีก่อนเพิ่น
โอ้ยมันกด
เออ
ก่อน
นั่นก็ได้ไปอืม
อืม อ่านิมนต์นิมนต์นิมนต์ปูนิมนต์
ไอ้มนต์อยู่ก่อนเอาหนีบ
อืม
เอาผู้หนีบกันนี่คือหนีบ
โอ้
หนีบ
ไม่
ถามอันนั้นก่อนบ่
ถามวันเดือนปีก่อน
วันเดือนปีเกิด
โอ้
เอาไม่ได้ไปอย่างเดียว
อืม มีแต่ไปเอ้าโอ้
อืมจะไปไหม เอา
สวยยังงวยนะเจ้า โอ้ค่ะปูปู
เอา
เอาก่อนเอา
มนต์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 
เอามีมนต์อยู่ก่อนมีมนต์อยู่ก่อนเอา
มันหยุดก่อน
อยู่ก่อนอยู่ก่อนปูท่านได้ถามอยู่ปูอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มีมนต์ เอาเกิด วันอาทิตย์แม่นบ่คันคันบ่อาทิตย์บ่ต้องพาปินพาหมุนเด้อ
อืม
เอาคันมันจันทร์นี่ครับขอพาปินพาหมุนร่องเด้อ
เบิ่งมือพี่น้องเบิ่งมือสังเกตเบิ่งมือ
อ่ะวันจันทร์แม่นบ่คันวันจันทร์กับพาปินพาหมุนร่องดู
ปวดปวดอยู่
อืม
มันบ่ไป
ลั่น
เอาวันอังคารแม่นบ่คันวันอังคารก็พาปินพาหมุนร่องดู
นั่น
ค่ะ ซึ่งสุภารวยเกิดวันอังคารเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
หมุนเองครับ
เออเอามีมนต์หยุด
หมุนเลยครับ เพราะพอเราเว้าถูกหมุนเลย
เอาอวยมากก็มีมนต์หยุด มีมนต์อยู่ก่อน
อืมอันนี้ก็แปลกค่ะพี่น้องแปลกแปลกแปลก
มันหยุดก่อน
อืม
ถ้าพี่น้องท่านใดอยากมา
อืม โทษอยู่
หาปู่เพิ่นก็ติดต่อทางแอดมินเด้อเนาะพี่น้อง
เอา
ครับ
เริ่มสิหนีบแล้ว
ค่ะ อันนี้สิเป็นเสียงไทายจากศูนย์ถึงเก้าค่ะ
ขอให้ โชคให้ลาภให้มัน
พี่น้องว่าเลขสิอยู่ตัวเก้าตัวหลังบ่ค่ะพี่น้อง
สาธุเด้อ ตัวนี้มันแมนบ่เนาะกูหมอกับโปเอ้ยคันแมนกับคันแมนตัวนี้ก็ขอฟ้าปินผ้าหมุนคันบ่แมนก็บ่ต้องปินผ้าหมุนเด้อ
แต่ก็ปวดอยู่ฟังเสียงบ่ได้ยินบ่ปวดอยู่ดิ
เสียงลั่นเสียงกระปูลั่น
เสียงลั่นอยู่แต่บ่ไป
แม่น
นั่นนี่ได้ยินบ่ได้ยินบ่
แม่นกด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 อยู่
เอาออกเอา
กดบ่
เออ
เอาเอาออกเอาออกออกแล้วเอาไว้เฮือน
อืม
อ่าตัวนี้เด้แม่นบ่น้อเพิ่นหนีบนี่เนาะคันแม่นอีหลีก็ขอเขาเป็นหูลองดูแม่นบ่ตัวนี้เนาะ
เฮา เฮาสิมาเสี่ยงทายมาย้ำเอาตัวเก่าเด้อค่ะพี่น้องหรือว่าตัวใดที่แม่นยำเนาะค่ะพี่น้อง ขอสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อกับสองตัวท้ายเนาะค่ะ
เอาออก
นั่น
อยากลั่นเด้
ลั่นแต่ว่าบ่ไป
อืม
ตันอยู่บ่ไป
อืม
สอง สอง สองตัวแล้วนะครับ
อืม
ยังบ่หมุนครับ
ยังบ่หมุน
แม่น
ยังบ่หมุน ตอนนี้เป็นตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
จ้าตัวที่สามจ้านั่น
โอ้
แม่นตัวนี้บ่เนาะคันแม่นก็พาเป็นหูมันลองดูเอา
โอ้แสดงว่าปู่ ปู่เอาให้สิบบ้านซ่าหาบ้านลือเด้อปู่เด้
แม่นบ่นี่เนาะ เออแม่นบ่เนาะ
อ
แม่นบ่เนาะ
เพราะว่า FC หาเงินยากช่วงนี้
พอได้
แม่นบ่เนาะคันแม่นพาเป็นหูมันลองดู
แม่นอยู่พอได้เฮ็ดได้เฮ็ดอัน อันเฮือนเฮ็ดชานใหม่
อืม
ลั่นลั่นลั่นลั่
นี่เถิ
อืม
นลั่น
ดปู่เอ้ย
อืม
เอาออก
ตัวที่สามก็ยังบ่หมุนครับ
บ่หมุน
ซึ่งเราก็ยังบ่รู้เด้อว่าไอ้ที่เสียบเข้าไปเป็นเลขหยังครับ
ค่ะ
จ้า
เราสิบ่รู้ครับ
สังเกตเบิ่งมือสุพารวยเนาะเนาะ อั่นบุญนำโชคเนาะ โอ้หยังก็
แม่นบ่เนาะ
คนมีโชคครับ
คนมีโชคค่ะ คนมีโชค
ครับ
ตัวนี้คันคันแม่นตัวนี้อีหลีเลขตัวนี้อยู่มือก็ให้พาเป็นหูลองดูเอา
ค่ะ อืม
จะกระปุ่นมุนบ่ไป
อืม
อืม
โอ้อยาก
อืม
เพิ่นจะเปลี่ยนทางติ
บ่
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
ปู่จะ
เกี่ยวกันดอก
เอา
ปู่จะปู่เราอยากเปลี่ยนทางติ
ตัวที่สี่ผ่านไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ห้าครับ
ค่ะ แต่เลขในหันบ่รู้ว่าตัวใดเด้อพี่
คันคันแม่นก็ขอพา
ครับ
น้องเด้อ
เป็นพวกมันลองดูเอา
เราสิบ่รู้ว่าเลขที่เขียนไว้นั้นเป็นตัวใด
ปู่เอ้ย อย่าปิดอย่าบังผู้ขาเถาะลูกหลานก็บ่ได้คุมได้ง่าให้ขอพาเป็นมือคันแม่นตัวนี้อีหลี
จ้า นั่น
อะ
อ่ะ
ก็ไปขอปินขมุน
ไปแล้วครับ
อ่ะที่ค้ำนี่คือพยุงพ
อา อา
เอา
ยุงบ่ให้ตก
เออเออเอา
เอาเอา
อืม
หมุนอีกรอบอีกรูปดูคักๆดูคักเอา
อืมเออเอาไปมา ไปอีก
หมุนอีกดู
เอออีกดู
เอาคักๆเด้อ
คันแม่นคันแม่นคันแม่นตัวนี้อีหลี
โอ้ๆ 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 ๆ
เอามีมนต์หยุด
อ่ะ
ครับ
มันมัน
มีมันหยุด
เอามีมนต์หยุด
มัน
มีมันหยุด
พุทโธหยุด
โอ้เพิ่นจะไปอยู่
เออ
อาหมุนกลับ
เอากลับ
เพิ่นจะไป
นำครับหมุนกลับนำ โอ้ หมุนแรงครับ ตัวนี้มาแรงโอ้โฮ
เอาเอา
เพิ่นจะเพิ่นจะหยุดอยู่
พุทโธหยุดพุทโธหยุด
เอาเอามนต์ปูมนต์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 
เอามีมนต์หยุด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 ไปหยุด
ค่ะค่ะ
นะหาอาจารย์ที่หยุด
ค่ะเสื้อแล้วปูเสื้อแล้วเสื้อแล้วเสื้อแล้วค่ะ
อ่ามีมนต์หยุด ให้แรง
อ่าตัวนี้เอาวางไว้นั่นเลย
อา
จ้ะอันอันนี้อันอันนี้ตัวเลขแล้วค่ะเนาะ
ค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่หมอ ค่ะค่ะอ่ะให้ให้ให้ FC เฮาได้เบิ่งนำเลยว่า
ครับ เอาเอาวางไว้เลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอาเอาขานี้แล้วค่ะเนาะ
คือคือตัวใด ค่ะ แม่น
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนทางค่ะ
เออ ตัวนี้นี่แม่นบ่เลขเพิ่นเพิ่นนี่ผู้ผู้นั่งก็เจ็บเจ็บขาปวดขาปวดแข้งแล้ว
อืม
คันแม่ตัวนี้ก็ขอพระปีนมุนร่องเด้อแม่นบ่เนาะตัวนี้ว่าคันแม่นก็ต่อกันไปโลกคันแม่นตัวนี้พี่นี่คันแม่นก็พาเป็นพระมุนร่องดู
อะ
อืม
ปลดอยู่
ตัวนี้ก็หมุนครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
หมุนหมุนเองนะคะ
อืม อืม
อืม อืม
เอาอีกรอบหนึงเอา
ครับ
เฮียแล้ว
ครับ
เอามีมนต์หยุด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 
เฮ็ดสิเฮีย
เอามีมนต์หยุดก่อน
ตัว
อันอีตัว
เอา
ไหนตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้
โอ้ตัวนี้อ๋อค่ะค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้
เอาอวยมามีมนต์หยุดก่อน
ตัวนี้ตัวแรกตัวสอง นี่หมุนจุด
โอ้ๆ
เอามีมนต์หยุดก่อน
ๆ ๆ ๆ ๆ
กลับขึ้นมาพี่อวยขึ้นมาจังไงดูอ่าโอเคมุดหยุดกลับขึ้นมาอีกไว้นึงเออหยุดเออ
อ๋อ
ค่ะค่ะเอา
ครับ
นะคะ ได้สองตัวแล้วค่ะ พี่น้องได้สองตัวแล้วอืม
คันแม่นตัวนี้จิบมือกับแม่นบ่น้อยเนาะตัวนี้เนาะคันบ่แม่นก็บ่ต้องปิดต้องหมุนเด้อคันแม่นก็พาปินพาไปเด้อครูบาอาจารย์เอ้ยคันบ่แม่นก็บ่ต้องปิดต้องหมุน
ครับพ่อพี่น้องครับ
เอาออก
สี่ตัวแรกบ่หมุนครับ ตัวที่ห้าหมุน
เอาออก
ตัวที่หกหมุน ตัวที่เจ็ดบ่หมุนครับ ซึ่งตัวเลขที่เราเขียนไว้ในหั้นเราสิบ่รู้ว่ามันคือเลขหยังครับ
พยายามดีหนูเอากับแม่นบ่ตัวนี้พี่นี่ก็ขอปินให้หมุนลองดูเอาคันบ่แม่นก็บ่ต้องปิดต้องหมุนเด้อเอาออกแยกเลย
บ่หมุน
บ่ถอดถอดถอดออกเลยจ้ะ
คุณแม่
อะอืมอะ
อันนี้ตัวแรกนี่ตัวสอง
ค่ะ ตัวนี้ตัวสองเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
แม่นบ่ตัวนี้พี่นี่เนาะคันนี้ก็พอปิ้นให้หมุนลองดูเอาอืมแม่นบ่เนาะคันบ่แม่นบ่ต้องปิดต้องหมุนเด้อเอาออก
ขอสามตัวนะปูเอ้ย
อืม
เอาตัวจับเอ้ย
โอเค
ตัวนี้เป็นตัว
อืม
ปูจริงเลย
สุดท้ายแม่นบ่ครับคุณแม่
เออ
ค่ะ
จ้า
เออตัวสุดท้าย
พอได้เฮ็ดได้สร้าง
อืม
อืม
พอได้ได้สั่งเอาคันว่าตัวถ้าถ้า
อ
อืม
ื
ไปแล้วพี่น้องไป
ไปแล้วบัดนี้
มไปแล้วครับ
แล้ว
ไปแล้วบัดนี้
ไปแล้ว
เอาดีๆนะสู้เจ้า
เอาไปอีกจักหน่อยดูเอา
สุภารวย
เอาข้างๆเจ้าสู่เอ้ย
สิพาเอาเอา
คำดีๆแล้วตาย
อืม
ๆ ๆๆ
เอาอย่างนี้ละเอาหยุดมีมนต์หยุด
อาเอา โอ้หมุน
โอ
จะจะหมุน
้
อืมโอ
ค่อนข้างที่จะแรงนะครับพ่อพี่
้เอา
ค่ะแห้งแห้ง
น้องครับ
ขอบคุณขอบ
ค่ะตัวนี้ อืม
พุทโธหยุดธรรมโมหยุดธรรมโมหยุด
ซึ่งซึ่งสุภารวยจะต้องพยายามใช้มือค้ำไว้ครับเพราะว่า
เพื่อสิบ่ให้ตก
พุทโธหยุด
เออ คันซั้น
ให้
ธรรมโมหยุด
ก็สิตก
เพิ่นให้เพิ่นไปเรื่อยๆเลยเพิ่นจะ
ครับ
อวยมาจักหน่อยดูคันว่าแม่นตัวนี้ลีเลยมาหาอาจารย์พี่
อืม
นะ
อวยมาอวยมาอวยมาตรงเลยอวยมาขยับมาขยับมาขยับมาหยุด
สาธ
อื ม สาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุอ่ะ
ุ
สาธุ
ค่ะ
ลงก่อนจ้ะ
อืมอืม
เอามีมนต์หยุด
อืม
อ่ะ
ลงก่อน
ทุกคน อันนี้ตัวเลขได้จ้านี่ดู
ปวดขาที่ละ
ค่ะ เดี๋ยวสิ เปิดให้พี่น้องป้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ อันนี้ตัวแรกเนาะ
จ้า
ครับตัวแรก
คุณแม่เนาะคุณแม่
จ้า
ตัวแรกอยู่ฝั่งขวาครับ
ค่ะตัวแรก ตัวแรกฟังขวา
จ้า
ครับ
ค่ะ อันนี้ทางแอดก็สิได้เปิดให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าสิอยู่ตัวเก่าตัวหลังบ่ว้าย
เอาเบิ่งตัวแรกฝั่งขวา
ศูนย์
ศูนย์พี่น้องศูนย์อันนี้เห็นพร้อมกันเลยค่ะบ่บ่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวที่สอง
เออ เบิ่งตัวที่สองครับ
อืมโอ้เก่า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 
เอ่อ
ค่ะอ่าซึ่งซึ่ง
ตัวที่สองมาเก้าครับผม
ค่ะ อืม ตัวที่สามค่ะพี่น้องเออ
อือฮึ
ค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะเอาค่ะอืม
เราต้องเฮ็ดจั่งซี้บ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่นั้นถึงแล้ว
บ่
ไม่ใช่
เอาตามเรื่อง
เออ
มันจะถูก
เออตามเรื่อง
แมน
แล้ว
เออเออ
คือว่าถ้าเลี่ยง
ไม่ใช่
เพิ่นให้แต่ก็ห้ามาจั่งซั่น
เออ ตัวแรกก็
เอออย่าไปเฮ็ด
ตัวแรกก็
ตัวแรกคือศูนย์
ใช่
ตัวที่สองคือเก้า
ใช่
อืม
ตัวที่สามคือแปด
ใช่ถูก
ครับ
เนาะสมมติเขียนเขียนไว้ อันนี้ เขียนไว้ คือว่าหมกโปะเดี๋ยวนะ
อืม
ครับ ซึ่งตัวเลขนี่เฮาสิจับใส่ทีละตัวทีละตัว
ปากกา ปากกาในพ่อน
นะครับเนาะ
อืม
ในพ่อนปากกาจ้ะ
ก็บ่แม่นว่าตัวศูนย์มาก่อนก็ต้องก็ต้องอยู่ก่อนเด้ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็คือในสามตัวนี้แหละ
ค่ะ
บอกง่ายๆคือในสามตัวนี้แหละ
อืม
จ้ะ
อืม
แต่ว่าสิไปจับเรียงกันแบบใด
บ่ได้
แมน
อืม
ครับอีกอย่างหนึ่ง
เฮาเฮาต้องจับเรื่องขึ้นมาขึ้นมาตรงไปเลย
แต่ ตัวแรกตัวสองตัวสามเด้อพี่น้องเด้อ
ขั้นขั้นขั้นที่เพิ่นว่าซื้อคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบ่เขาซื้อเขาต้องซื้อแปดศูนย์ศูนย์แปดพร้อม
ครับ
อืมมัน
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
อืม
ค่ะขึ้นลงเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเจนาจ้า
ครับ
เนาะเนาะคุณแม่ครู่เนาะสิ
ครับ ขึ้นลงอืม
อืม เพราะว่างวดงวดบางยานี่แม่แม่หมอกัน
แม่ครู่ปิด ปิดพัดลมจักบาทเนี่ยนะแม่ครู่
ก็ได้ก็ได้จุดแบบนี้แหละ
ค่ะ
เออตัวน้อยเอาไว้ตัวน้อยเอาไว้
ค่ะปิดเลยปิดเลย ปิดก่อน อืมเนี่ย
ตัวน้อยมันเย็น
จ้ะตัวตัวนั้นก็ได้จ้ะ
บ่ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเด้อนี่ค่ะ
อืม อืม เพราะว่าได้ตัวนี้
อืมจ้ะ
อ่ะ ครับ นี่คือเรียงตามลำดับครับ
ค่ะ ค่ะเรียงตามลำดับ
จ้า เดี๋ยวจะฝากท้ายเด้อที่ว่าชูฟัง คือว่าเขาเขาได้ศูนย์บอศูนย์เสร็จแล้ว
สุ เขียนผิดอีกเด้อนี่
เขาถือศูนย์
โอ้ศูนย์เก้าแปดเออถึงแล้ว
ศูนย์
เออ
ถึงแล้ว
ศูนย์เก้าแปดบอ
เออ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 
ถึกถึกถึกเอาครับขอโทษขออภัยพี่น้อง
เดี๋ยวจะก็ทายศูนย์เก้าแปดบอเขาจะซื้อศูนย์แปดเจ็ดเขาซื้อขึ้นซื้อรถก็ว่าเขาเขาซื้อหัวใจดินนะเขาไปซื้อลอตเตอรี่นะ
อืม ค่ะลอตเตอรี่ค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
เด้อ
ใช่
สลากกินแบ่งรัฐบาลให้เฮาซื้อขึ้นซื้อลงได้ค่ะ
สมมุติว่า สมมุติว่าซื้ออัน
ค่ะใต้ใต้ดินบ่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ คือว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
จ้า จะได้กินแบนจ้า
ครับสนับสนุนสลากกินแบ่ง
จ้า
สนับสนุนสลากกินรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ
จ้า
กินรัฐบาลอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
ครับ
จ้า
บ่แบ่งค่ะ พี่น้องเฮากินอย่างเดียว ค่ะบัดนี้เฮาก็อันพอครู่คะเฮาก็สิมาย้ำอีกรอบหนึงว่า ระหว่าง สามตัวนี้เนาะค่ะ ถ้าเราแบ่งเป็นสองตัวจั่งซี้บ่ค่ะพ่อครูรึเราสิเสี่ยงจั่งใดต่อ
ลูกเขียนมาด้วยว่า
เขียนไปสามตัวรวดรวด
ศูนย์
ค่ะสามตัวรวด
อืม
ศูนย์เก้าแปดนี่ลูกเขียนมาเลย
อืม
ลูกเขียนมาเลย
เอาเลขเต็มๆอยู่นี่นะ
ค่ะเราสิมาย้ำรอบสุดท้ายค่ะ
อืม แต่ว่าอาจสิมีเลขบนเลขล่างสินะ
ค่ะ
พอให้มาจั่งซั่น
ค่ะ
ครับ
ต้องเข้าใจเด้อ
ค่ะ
แยกสองตัวบ่ค่ะ
ค่ะแยกแยกค่ะ
เออแยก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 
แยกจ้ะ
เก้าแปด
เก้าแปดกับศูนย์เก้า
อืมแม่น
ครับครับแยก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 
เก้าแปด
อืม
สลับไปคนพร้อม
อืม
อันแยกชุดนี้ก็
ศูนย์ศูนย์แปดนี่เฮาสิเสี่ยงบ่
บ่ก็เสียง
ฮะ
ศูนย์แปดสิเสี่ยงบ่
เสียง
เสี่ยง
เสียงค่ะ
เสียงคือกัน
อ่า
เสียง
ศูนย์
เสี่ยงแล้วบัดนี้เราสิมาเสี่ยงงวด งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้วอีก
ว่าสิมาบ่
ศูนย์เก้ากับศูนย์แปดเนาะค่ะ
อืม
ค่ะศูนย์เก้ากับศูนย์แปด
แม่น จ้ะ
ฮอนฮอนคือจังเงิน
อืม ค่ะ
อันนั้นนะ
แม่ครูหมุนเลยค่ะแม่ครู
จ้ะ
ค่ะแม่ครูหมุนใส่เลยว่ะ
แล้วก็ค้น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 หากันบ่ต้องให้เห็นอิหยังทั้งสิ้นเลย
อืม ค่ะ ค่ะนี่เราก็สิให้เบิ่งสดๆเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
ค้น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 คือหยังเราจะจับสลากไง
ค่ะ
ตัว
ค่ะ เสี่ยงต่อเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
นี่อะไรละอีกบัดนี้ได้ยินเสียงว่าอะไร
อีกแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งปู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หืม นี่อย่าเฝ้าเห็นว่ากัน
โอ้ยจะไปอีกแล้วมึงไปแล้วเนาะแห้งอีหลีเด้
เออ เอา
ม่อนปู่ม่อนม่อนท่านได้เสียงท่านได้เสียงปู่
มาหานกเลย
โอ้นี่ม่อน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 
เอามันมันอยู่ก่อน
โอมหานก
ม่อน
เพิ่นต้องเพิ่นต้องหมก
โอ้
เดิน
นกเด้
โอ้โอ้
นก
ผู้สิงนะเพิ่นอยู่นี่นะก็สิว่าน่ะ
อืม อืมอืมอืมครับม่อนเด้อปู่สิงห์เด้อม่อนก่อนม่อนก่อน
เอาสาธุเด้อเอา
บ่ได้บ่รับรู้ดอกปู่
อืม
อ่า
เอ้ยลูกหลานเพิ่นมาอย่างทุกอย่าง
อืม
อืม
นี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้
เพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นทุกข์เพิ่นยากเพิ่นบ่หังบ่มี
เพิ่นว่าอั่น เพิ่นมาบ่มี
เออ
ช่วงงดลงละลา
น้ำเพิ่งเลือดเสืองปลาปูเอ้ย
พอได้เฮ็ดเฮ็ดไร่หน้าใหม่แด่
เอาแม่นบ่
เอา
ตัวที่คัดออกมานี่คันแม่นตัวนี้ก็พาพิมพ์ลองดูคือห่าวแท้
อืม
เอา
อืม
แม่นบ่ตัวนี้นี่ ตัวคัดมานี่คันแม่นก็พาพิมพ์ผู้ลองดูเอาสิได้คัดใส่ถึก
อืม
แม่นบ่ตัวนี้นี่
บ่แม่นบ่
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายเลขรางวัลสองตัวเด้อปู่เด้อ
ปวดปวด
ปลดปลดเดี๋ยวจะมา
ปลดแต่ว่าบ่หมุน
เอาออกเพิ่น
เอาออก
มาเธอสิได้ซับตัวอื่น
อืม
แม่นบ่ตัวนี้
ตัวนี้คือเอาออกไปเลย ตัวนี้
จ้ะ
ตัวนี้คือว่าบ่บ่มาแล้วเด้อพี่น้อง
บ่มีบ่มีจ้ะบ่มี
อืมอืมบ่มากเลยเอาไว้เฮือน
เอาบ่เอาออกมาก่อน
แม่นบ่ตัวนี้เนาะ
เสียงกดกดเด้อค่ะพี่น้อง เสียงกระปูกดกดนั่น
เอาออก
ตัวนี้ก็บ่มา
อืม
บ่มาอยู่
บ่มาคือว่ามือนี่แค่พยุงไว้บ่ให้ตกกระโปเด้อค่ะ
อัน
พี่น้องค่ะ
อืม
อืม
ตัวนี้เด้แม่นบ่นี่คันแม่นตัวนี้ก็ขอพาปีนผู้ลองดูเอาแม่นบ่ปู
อืม
แม่นบ่ตัวนี้คันแม่นพาปีนผู้ลองดูเอา
ปลดปลดหึไปเด้อบัดนี้
เบาๆนะโอ้ยมาคล้องเลยล่ะ
คือเบาแท้บ่แห้งบ่
ถ้าทำ
เอ้ยยังว่าเบา
ถ้าสิมานี่แห้งกว่านี้เด้อปู่เด้อถ้าสิมาแห้งกว่านี้
ปลดดู
แห้งกว่านี้ปู่
เอาแห้งไปยังไงดู
เออโอ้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 ค่ะค่ะ
อืม
บ่
ค่ะค่ะ
เอามีมนต์หยุดกัน
บ่ต้อง
อ่าม่วนม่วนม่วนปู่เออค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องมาโยนอยู่เด้อให้ให้ไป
พุทโธหยุดธรรมโมหยุด
ค่ะค่ะค่ะ
เรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆว่าเป็นจังใด
เดี๋ยวมันวินผู้วิน
วิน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 สุพระรวยสิตกค่ะค่ะค่ะ
ว่า พุทโธหยุดธรรมโมหยุดธรรมโมหยุดอวยไว้พี่อวยพี่เออกลับขึ้น
เออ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 ค่ะ
อีหลีกันเหล็กกลับ
เลขกลับเลขกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวนี้เลขกลับ
นี่กลับ
เอาไว้ตรงหน้าสุพารวยเลยตัวนี้ ตัวตัวที่ที่สุพารวยหนีบเมื่อกี้
จ้า
โทหยุดธรรมโมหยุดธรรมโมหยุด
เฮียอยู่ไส
นี่ข้างหลัง
เฮียอยู่ไส
นั่นนั่นนั่นหยุดน้ำพอหมอ
อยู่บ่หมอจ้า
ค่ะ ค่ะใส่ขันค่ะ
อ่าตัวนี้เนาะใส่ขันไว้อ่า
ใส่กันพอเฮีย
แห้งแห้งพี่น้องค่ะใส่ขันไว้เลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
ตัวนี้นะครับเนาะ
บางครั้งนะใจจ้ะ
เนี่ยโอ้ย
ไม่ใช่
อืม
อือ
ตัวต่อไปมันปะครับ
แม่นตัวต่อ
จ้าตัว
เอา
ไปแม่นบ่นี่
ต่อไป
เอายับออกมาจังหน่อย
อ่า
อ่
แม่น
ตัวเข้าไปแม่นบ่เดี๋ยวตัวนี้เป็นคันแม่นตัวคู่กันลองดูเอาคันพ่อน่าจะพ่อปีนพ่อหมุนลองดู
า
คัดกรองเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้คัดกรองแล้ว
คันแม่นลีกลับไปเร็วๆคันสิแม่นคู่กันอีหลีก็ได้
อืม
ไป
อืม
เอา
ตายอยู่แต่ลูก
เอามีมนต์หยุดก่อน
นี่มัน
อืม
เอามีมนต์
ลุกเอา
เออเขา
หยุดก่อน
มันลุกก่อน
โหแห้งแห้งพี่น้องแห้งแห้ง
แห้งแห้งแห้ง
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 แห้ง
เอามีมนต์หยุดอืม
เอาค่ะเอา
เอา
ค่ะ
แอดเปิดด้วยจ้า อันอันนี้ตัวแรกจ้า
ค่ะ
อันนี้ตัวสองที่สองจ้า
โอ้โอ้เหลือสองตัวเท่านี้แม่นบ่ค่ะเอา
แมนจ้า
ตัวสองตัวครับ
คัดแล้ว
กัดแล้วจ้า
คัดแล้วเด้อค่ะพี่น้องคัดแล้ว อันนี้ตัวแรกเนาะแม่เนาะ
ครับตัวแรก
จ้า
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
อันนี้ตัวสอง
ตัวแรกจ้า
ตัวสองค่ะเอาค่ะ
จ้า สิมาตัวไหน
ตัวแรกพี่น้องตัวแรกอ้าว
ให้โซสามตัว
สามตัว
สามตัวบ่
สามตัว ค่ะพี่น้อง
ศูนย์
อืม
ศูนย์เก้า
เดี๋ยวอวยไม่อวย
ใช่
โอ้ยโอ้ยได้สองทางคนนั้นนะ
โอ้โทษโทษโทษพี่น้องค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เอ้ามันถือทางอยู่บ่เนี่ยมันน่ะจังซี่บ่
ถือศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดนี่คือ คือตัวย่ำแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้ที่เสี่ยงได้อืม
จ้า
อะอีกใบหนึ่ง
อันนี้ตัวที่สอง
ครับ ตัวที่สอง
ค่ะต่อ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 อ้าวโอ้เพิ่นกลับไปกลับมาศูนย์แปดค่ะพี่น้องค่ะศูนย์แปดค่ะ
อืม
ถ้าจังซี่เฮาก็สิค่ะเดี๋ยวเบิ่งเทื่อละช่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อมานำกันหลายช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางทีมงานนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะเอาค่ะ ก็คือบัดนี้ก็คือที่ได้มาก็สิเป็นจังซี่เนาะค่ะพี่น้องศูนย์เก้าแปดแล้วก็ศูนย์แปดแต่ว่าตัวศูนย์แปดบางอย่างนี่กลับหน้ากลับหลังบ่
ตัวสุดท้ายนะตัวใด
ตัว
ตัวสุดศูนย์แปด
ศูนย์แปดจ้า
ค่ะบัดนี้
โตกลับหน้ากลับหลังบ่แม่นอันนี้บ่
แอดที่ แม่นแม่น
แม่นตัวนั้นกลับ
จ้ะ
ค่ะแสดงว่าต้องเฮาต้องซื้อสลับกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
อืม
098นี่คือว่า แอดมั่นใจซะเหลือเกินว่าอยู่เลขบนแน่นอนเนาะค่ะบัดนี้
ค่ะ
แอดสิขอเสี่ยงทายระหว่างเลขต่องวดที่เฮามาของวดที่แล้วว่าสิอยู่บ่นะคะ พี่น้องค่ะเฮามารับชมรับฟังพร้อมกันเนาะค่ะสำหรับเลขที่เสี่ยงต่องวดว่าสิอยู่หรือสิมาเนาะค่ะพี่น้องต่องวดเด้อพี่น้องเด้อขอเสี่ยงเลขต่องวดค่ะ
ครับเฮาสิเสี่ยงเลขตัวที่เฮามาทำพิธี
ขอ
ครั้งแรก
เด้อ
ค่ะ
ช่วงต่องวดครับ
อ๋อ
งวดที่แรกเพิ่นมาเอาเด้อ
เอ้า เขียนอันพศ65 ใส่ให้แหน่
เออวันที่ใดเด้อ
อืมโอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเขียน
สิบหก
บ่วันที่เฮามาเมื่อเมื่อวันหยัง
ก็ได้
วันที่สิบหก
วันพระที่แน่ๆวันพระ
วันพระ
โอ้15 ค่ำเนาะ
วันพระ ที่หาเงินหาคำ
ค่ะสิบห้าค่ำ
ปู่สิงห์เพิ่นมาเอา15ค่ำ
นี่แม่ประกาศให้ฟัง
อืมหกห้า
มี
ขอเสียงเด้อพบปู่สิงห์เด้อว่าสิอยู่ตัวเก่าตัวหลังบ่ที่มาตามต่องวด ถ้าอยู่ก็ให้ย้ำให้ลูกให้หลาน โปรดภายลูกหลานเด้อปู่สิงห์เด้อสาธุสาธุสาธุ
เอาเน็บเน็บแล้วบ่
เดี๋ยวเลยจ้าพ่อ
แม่นบ่ตัวนี้เนาะเถิดเน็บอยู่นี่เนาะ
ถ้าอยู่ให้ให้หนักให้แน่นเลยเด้อปู่เด้อ
คันแม่นตัวนี้เน็บอยู่มือก็พาปิ่นผู้ลองดูเอาที่ต่อมื้อนั้นคันแม่นบ่
อืม
แม่นบ่เนาะคันแม่นกับปู่พาปิ่นพาหมินลบหมุนลองมึงดูเอาแม่นบ่เนาะเฮ้ยมันตัวซื่อๆบ่ว่าหั่นมอเลขคือสิออกไปดินี่บ่แม่นบ่ตัวนี้
อืมอ่าแม่ครูเอาออกเลย
เอาเอาออก
เนาะ คือว่าบ่แม่นแล้วเพราะว่าเพิ่นนิ่ง
อืมอืม อืมนิ่ง
เฮาสิคัดเอาแต่ตัวที่สิมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
แม่น แม่นบ่เนาะตัวนี้เนาะคันแม่นตัวนี้ก็เหน็บที่มือก็ปล่อยปิ้นให้หมุนลองดู
ลูกหลานหาเงินลำบากเด้อปู่เด้
อืมโอ้
อปู่สิงห์เด้อโปรดภาย
อืมอันนี้หน้ามืดตามัวซ้ำตามืดตามัวซ้ำตาบอดนั่น
ลั่นแต่
ปวดอยู่ปวดอยู่บ่ออกไป
เอาคันแม่นตัวนี้อีหลีก็ขอพระปิ่นผมลองดู
เสียงกระโปลั่นแต่ว่าบ่ไป
เอาออกไว้เอาออกไว้ดู
เอาออกเลยแม่ครูเอาออกเลย
ออกไว้ฮึเอาออกเสียเอาไว้ข้างหลังอืม
ค่ะ อืมอืม
แม่นบ่เนาะตัวนี้เนาะก็ขอ
ให้เอาที่แม่นยำเด้อพ่อเด้ออีพ่อปู่สิงห์
อืม เอาคันแม่นตัวนี้อีหลีก็ขอให้ปิ่นให้หมุนลองดูเอาไป
อันนี้เราขอเลขล่างเด้อค่ะ
อืม
พี่น้องขอเลขล่าง
อืมอืมเอาเลขลางเอาไปเอา
ขอย้ำเลขล่าง
เอาคักๆเด้อ
เอาไปเอาครับ
ปูสิง
เออเลขลาง
อืม
ปูสิงปูสิงปูโบก็ได้ให้เขาคักๆเด้อ
เออเออ อืม เปิดทางไปแล้วดิเอาเ
อะ
เพิ่นก็มาไกล
อาแห้งไปยังไงดูอย่าซาซาอะไร
แอดเพิ่นมาไกลเด้อปูเอ้ย
อืม อืม อย่าซาอะไรเอามาไปพาปินมุมมาลองดู
จะซ่าหลาย อืม
คือจูรูอยู่จั่งซั้นน้
คือจุ
เอา
อ
ดวงฉันปูเอ้ย
คันมาจุโลขึ้นมากลับขึ้นมาพี่ดูมีมนต์กลับดู
อืม
กลับกลับปู่กลับถ้าถ้าสิมากลับลองมึงดู
เอาเอา คันด้านในงวด
เออ
เอา
นี้ก็สิให้เราให้ใกล้ตัว
เออเราให้ใกล้ตัวเล่มนั้นแม่แม่ครู
เอามีมนต์หยุดก่อน
แม่จ้า
อ้าว FC พี่น้องเด้อเราให้ใกล้ตัวเด้อค่ะนี่
อืม มีมนต์หยุด
อ่า
เอาอยู่บอกไว้ดิ
ใช่ละเอาไออันคนมีโชค อ่าอ่าค่ะ
บ่มีถูก
ค่ะอ่าค่ะ
เอามีมนต์หยุดก่อน
มันหยุดก่อน
อ่าค่ะ ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาเอาอันเพิ่นเพิ่นอยากไปกัน
อืม เอามีมนต์หยุดเออ
อืม
เออเพิ่นอยากได้แล้วขอใกล้ต
โอู้
เออ
สาธุ สาธุค่ะ FC ค่ะมีโชคมีหมานกับสิเราให้ใกล้โตซอยคือกันปู
พุทโธหยุดธรรมโมหยุด เอามีมนต์หยุดมีมนต์หยุดมีมนต์หยุด
เอาบ่หยุดเถอะไปจักคักลูกเอาเพิ่
มน
บ่บ่อย่าไปเว้าเจ้าน่ะ
นใจน่ะ
อืม
ตัวสุด
เอามันมันพี่
อ่า ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายค่ะ
อ่า
แต่ไม่ตัวที่ภาพเพียงบนลองดู
เอา
ไปแล้วพี่น้องค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
อะเอาจวดจังหน่อยเด้อปูถ้าสิมาอีหลีขอจวด
เอา คันไม้นี่ก็ขอแห้งจะหน่อยไป
เอาอยากอยากได้
โอ้ยกลับเลย
เอา
โอ้โอ้
มีเทอร์โบเลย
หมุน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 
เอาตัวนี้ละพี่น้อง
เอาเอาเอามีมนต์หยุด
เอาเอาเอา
เอา
ปูปู
มีมนต์หยุด
เอา
มีมนต์หยุดพุทโธหยุด
เพิ่นเพิ่นอยากได้อะไรให้ใกล้ตู
เออ
อ่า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 
มีมนต์หยุดธรรมโมหยุดสังโฆหยุด
ปู่เอ้ยปู่จะกิน
พุทโธหยุดธรรมโมหยุดสังโฆหยุด
อยากให้ใกล้ตูลูกก็สิเอาให้เด้อ
อ่าค่ะ
เอาหยุด
จ้ะสาธุสาธุปูสาธุ
ไว้ขึ้นไหมดู เอา
ให้เขาอั่น
ค่ะ
บ่ถูก
เอ้า
เอามีมนต์หยุด
บ่ยาก
ไปจั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ซี้
อืมพุทโธหยุดธรรมโมหยุดสังโฆหยุด
ดูใส่ละ งวดอันตัวนั้นเอาเอาออกแล้วบ่
อ่า
เอออันเหมือนกันเด้อ
อ่าอ่าค่ะ ค่ะค่ะ
เอาอวยมาหาอาจารย์ดู
อ่าอ่าอ้วนอ้อยอ้อยอ้อยหาอาจารย์ค่ะ
กลับ กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
เอามีมนต์หยุดก่อน มีมนต์หยุด มีมนต์หยุด
ต้องมันหยุดเดี๋ยวหยุดไปเรื่อยๆไปเลย
บ่ละ
ไปโลด
ไม่สุภาพเลยสิเป็นวิมแม่
มันบ่แม่น
บ่
แม่ครู
วินเอามีมนต์หยุดให้ลูกก่อนนะ
วิ่นดอก อืมเพิ่นอยากไป
ปู
ปู่อยากไป
เออ
ปู่เสียงแล้วอยากเฮ็ด
เบิ่งเอาเด้อ
อืม
เอามีมนต์หยุด
คือจั่งคือจั่งเลาเล่นน่ะเนาะ
บ่บ่เล่นปู
เล่นเล่นเล่น
บ่แม่นคืออยากเด่นอยากหยอกหั้น
อ่า
แล้ว
นะ
อ่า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 หมู่เสื้อเสื้อเสื้อแล้วปูเสื้อแล้วเสื้อ
เออหยอกอีหลีอีหลีเลย
ปู่ปู่นี่
แล้ว
อืม
ปู่อยู่นี่แล้ว
ใส่ ใส่ใส่อีกตัวหนึ่งรุดใส่
มีมนต์หยุด
ไปพร
เหี่ยอยู่พู้น
อืม
เฮียใส่
เฮียอยู่ไสล่ะ
พ่อพ่อครู่มาพ่อครู่
อืม
ค่ะ
เอามีมนต์หยุดก่อน
เอาตัวตัวที่สอง
ค่ะตัวเสื้ออ่า
อ่ะตัวที่สองครับว่างไว้นี่เนาะ
เอา
ตัวนี้ตัวเสียง
อันนี้
ตัวนี้
พุทโธหยุดธรรมโมหยุด
ตัวหนึ่งอันนี้ตัว
ตัวนี้
สังโฆหยุด
สอง
อ่า
สังโฆหยุดพุทโธ
จ้าตัวเสียง เสียงงวดมันมือมันสิบห้าคำมื้อเนาะ
เอาเอามีมนต์หยุดมีมนต์หยุดครูบาอาจารย์
ต้องงวดนะคะพี่น้องแอดขอเป็นเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
เอาลงสรุป
อ่าค่ะอ่าค่ะอ่าค่ะ
โอ้ลืมเวลาลงยานี่
โอ้
เลขของพ่อ
โอ้ยยัง
พ่อหมอ
พ่อหมอ
เออยังบ่ลาลง
ค่ะ เดี๋ยวเด้อเพราะว่ายังจะเพิ่งลาเพราะว่าสิให้อั่น
เออเกือบถึงมัวลา
คนคนมีโชคเพิ่นลองเสี่ยงวันเดือนปีเกิดเพิ่นเบิ่งค่ะ
เพิ่นสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นเด้อ
ค่ะปรากฏว่า นี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ก็
สิบเจ็ด
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะ
เลขพ่อหมอ
ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านเนาะค่ะ
เรียกลาง
พี่น้อง อันนี้แอดขอเลขกลางนะคะ
ตีกลับกลับคืน
พี่น้องไอ้ยะ
โอ้บ่ได้บอก อันนี้บ่ได้บอกเด้อ
เอ้
ไอ้ยะตัวใดสี่หนึ่ง
ย โต
ใช่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้หมุน หมุนแรงบ่นี่แม่
หมุนแห้งหมุนแห้ง
หมุนแห้งตัวที่สองนี่หมุนแห้งครับ
หมุนแห้งเลยค่ะ
จ้า
เล่นพร้อมค่ะ กลับไปกลับมา
เออ
ตัวที่แอดมินมักที่สุดก็คือมันตัวนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะเนาะค่ะพ่อแต่ว่าพ่อหมอคือว่าถ้าเป็นซี่หนึ่งนี่หมุนแห้งนี่มันสิเป็นซี่ศูนย์เนาะ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันเอาค่ะก็ลองพิจารณาเนาะค่ะซื้อกัน
อย่ามาถามอย่ามาถาม
จ้า
บ่
ขึ้น
บ่ให้ถามผู้นี้
โอ้บ่ให้ถามพ่อหมอค่ะเฮาพิจารณาเอาเนาะ
บ่ได้ถามพ่อหมอ
เราก็บ่บอกซ้ำ
พี่น้องเนาะ ค่ะค่ะ
เพราะว่า
อืม
แอดฝากห้องพายุที่เขาอย่างเงี้ยดิ ดีจะจุดเกิดแล้วมัน
เอ้าคือเป็นสิ
หือเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขจากหม้อกระโปเนาะค่ะ ที่เสียงท้ายได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะศูนย์เก้าแปดนาะคะ พี่น้องก็อย่าลืมผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะค่ะสำหรับพ่อหมอเพิ่นบอกเนาะค่ะให้ลงอย่างเดียวเนาะค่ะ พี่น้องก็ลองลงเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาซื้อศูนย์เก้าแปดอาจจะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดจังซี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะสำหรับเลขบนเนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์แปด ห้าสิซื้อศูนย์แปดหรือศูนย์เจ็ดก็พิจารณาช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขล่างหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งก็เอาไปพิจารณาเบิงหนึ่งเจ็ดอาจสิเป็นหนึ่งหกสี่หนึ่งอาจสิเป็นสี่ศูนย์เนาะค่ะ
ขอให้ความสะอาด
ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดค่ำคืนนี้เนาะค่ะก็สิมีซ้ำนี้เนาะค่ะ
ขอให้สลัด
พี่น้องเนาะ
ขอให้สลัดน้ำเด็กเนี่ย
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ด จากหม้อกระปูเนาะค่ะผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะค่ะ แต่พ่อหมอหรือว่าพ่อคู่เพิ่นก็ให้ลงอย่างเดียวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะกล่าวไปพิจารณาเนาะค่ะมากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางคลิปนี้อาจสิยาวในจักหน้อยเนาะค่ะกกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องมีโชคมีชะมีหมานมีโชคมีชัยเนาะค่ะถูกหวยรวยเงินทองน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจังไดพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาขอให้ถืกสามโตตรงๆถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแอดมินได้มีค่าน้ำมันไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะ ตอนนี้เดึกแล้วฟ้าก็ฮ้องฝนก็สิตกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มืออื่นให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ